วัดพระพุทธบาทสุทาวาส พระบาทปู่ผาแดงตำบลวิเชตนครอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ เป็นธรรมชาติอยู่บนยอดเขายอดดอย จะมองลงไปข้างล่างก็เป็นป่านะ เป็นป่า ตอนนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้ ยังไม่ถึงบนดอยสุดนู้นนะ ข้างล่างจะมีเห็นมองลงไปดูข้างล่างก่อนนะ ก็ เป็น บนดอยไม่สูงนัก ข้างล่างจะเห็นลงไป เป็น หุบเขา หุบเหว ถัดมาด้านบนนี้ ก็จะเห็นเป็น พื้นราบตรงนี้บนยอด ม่อนกึ่งกลาง มองไปด้านบนนู้นก็จะเห็นเป็น ยอดดอยสูงสุดนู้น ที่มองไกลๆก็สามารถมองเห็นได้วันนี้เข้ามาอยู่กึ่งกลางระหว่าง พื้นราบล่างสุดกับกึ่งกลางระหว่างยอดดอย จะมองเห็นนู้นแต่กล้องเราซูมได้ไม่มาก เห็นได้แค่นี้นะ <laughs> ครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อันซีน ลำปางอันซีนแจ้ห่ม วัดพระพุทธบาทสุทธาวาส ก็สามารถเข้าไปค้นดูได้ใน YouTube ใน Google มี หลากหลายคนที่ถ่ายแล้วโพสต์ลงไปนะ มาตรงนี้ก็มาขอพร พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมครับขอพร เป็นมงคลจงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขสมปรารถนา ทั่วกันทุกท่านทุกคน กลับมาอยู่จุดนี้ก็จะมองลงไปด้านล่างโน้นเห็นชุมชน ชุมชนบ้าน สันมะเกลือ บ้านทุ่งทอง บ้าน แจ้ห่ม มามุมนี้จะ เป็นจุด เช็คอิน ขึ้นไปข้างบนโน้น ไปถ่ายรูป ถ่ายรูปชมธรรมชาติ เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะ ขึ้นไปตามบันไดนี้ ตอนนี้ก็จะมีที่นั่ง นั่งสำหรับถ่าย บรรยากาศชมวิว ก็ถ่ายให้ดูทุก ทุกมุม บนเขาโน้นนะครับมองไป ก็ระวังนิดนึงถ้าเราถ่ายแล้วเรา หมดแต่มองภาพข้างบนเพลินข้างล่างอาจจะพลัดพราก ตกลงไปข้างล่างได้ครับ ก็เป็นมุมที่ สวยงามสูงพอสมควรนะ กล้องหรือโทรศัพท์ถ้าตกลงไปก็ อาจจะได้รับความเสียหายได้ครับนี่ถ่ายดูข้างล่างโน้นนะ ก็ข้างบนนู้นสามารถขึ้นไปได้นะบนยอดเขาสูงๆนู้นนะ ต้อง ใช้รถบริการของทางวัดขึ้นไป ขึ้นไปถึงตรง ลานจอดรถข้างบนนู้นก็จะมีทางเดินขึ้นไปอีกใช้เดินเท้า เดินเท้าขึ้นไปอีกประมาณแปดร้อยเมตร ก็ถึงยอดนู้นเลย ยอดนู้นก็จะเป็น บรรยากาศที่สูงสุดแล้ว ชนกับเมฆเลยครับเมฆลอยบนชนนั้นนั่นเลย มาด้านนี้ก็เป็นระเบียง มีทางเดินลงไปข้างล่างตรงโน้น ข้างล่างนั้นก็จะมี ห้องพัก หลายๆ ห้องสองสามชั้น นี่อยู่บน ที่สูงกว่าด้านล่างโน้นหลายหลาย หลายสิบเมตรเหมือนกันนะ มาด้านนี้ก็เป็น วิหารพระสมปรารถนา เดี๋ยวจะนำทุกท่านขึ้นไปชม พระสมปรารถนา และกราบขอพรให้ทุกท่านสมปรารถนา ครับเข้ามาในวิหารแล้วครับ ครับก็ขอ ทุกท่าน ขอพร จากหลวงพ่อพระสมปรารถนา ขอ ให้ทุกคนทุกท่าน จงประสบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ นำทุกท่าน ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ วัดพระพุทธบาทสุทธาวาสตำบลวิเชตนครอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สอง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด ครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ